สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝัน ทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายฝันสำหรับคนที่ฝันว่าโดนหมากัด หมากัดมือ หมากัดขา หรือหมากัดในส่วนอื่นๆนะครับ สื่อถึงอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำนายให้กันนะครับ การฝันว่าหมากัดนะครับเป็นความฝันที่อาจเกิดขึ้นได้กับหลายๆคน อาจเป็นความฝันที่หลายๆคนนะครับทำให้ตนเองหวาดกลัว ตกใจตื่นนะครับ ขึ้นมาตอนกลางดึก ซึ่งตามความเชื่อของคนไทยนะครับ เรื่องของการทำนายฝันเนี่ยสามารถตีตีความฝันว่าหมากัดหรือว่าสุนัขกัดนะครับ ได้หลากหลายพอสมควรนะครับ ส่วนจะดีหรือร้ายนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของความฝันเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้นะครับ ถ้าหากคุณฝันว่าหมากัด หมาบ้ากัดนะครับ หรือหมาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เข้ามากัด ผมขอทำนายว่าให้คุณระวังนะครับ ในเรื่องของการโดนใส่ร้าย ทั้งเรื่องงาน การเงิน โดยเฉพาะศัตรูและผู้ไม่หวังดีกำลังประสงค์ร้ายคุณอยู่อาจเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือเพื่อนสนิท คู่ค้าทางธุรกิจหรือมิตรใกล้ชิด ที่หาโอกาสใส่ร้ายให้คุณเดือดร้อนได้ ดังนั้นนะครับ ในช่วงนี้เลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือจะพูดอะไรในช่วงนี้ ควรมีสติรอบคอบให้มากๆ ไม่เช่นนั้นนะครับ อาจจะเกิดปัญหา ที่คำทำนายได้ทำนายไว้นะครับ จนทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองได้มากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าฝันว่าหมาบ้ากัดมือนะครับ ถ้าหมาบ้ากัดที่มือนะครับ หรือว่าโดนหมาที่ไหนก็ไม่รู้กัดเข้าที่มือนะครับ ขอทำนายว่านะครับ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้พบปะผู้คนมากมาย มีทั้งโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต รวมถึงคนไม่หวังดี ก็จะเข้ามาทำความรู้จักเราเหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้ ส่วนมากคนที่เข้ามาทำความรู้จักในช่วงนี้จะมาหาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์กับคุณ แต่โดยรวมนะครับ ถือว่าก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแหละ สำหรับการทำอะไรใหม่ๆในชีวิต ส่วนคนโสดในช่วงนี้นะครับ ก็จะเนื้อหอมเป็น เป็นพิเศษ แต่ถ้าฝันว่าหมาบ้านะครับ กัดไปเข้าไปที่มือซ้าย ความเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน ผู้ใหญ่นะครับ จะให้การสนับสนุนคุณควรไปฝึกทักษะการพูดการเจรจาให้ดี เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จในการสื่อสารด้านธุรกิจ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดู ส่วนคนโสดก็จะได้พบกับคนถูกใจจากการทำงานเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายฝันนะครับว่าโดนหมากัดนู่นนี่นั่นนะครับ คือก็มีหลายรูปแบบมากๆนะครับ ผมขอสรุปโดยโดยภาพรวมเลยนะครับ การฝันว่าถูกหมากัดไม่ว่าจะกัดที่ไหนกัดอะไรหมาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เข้ามากัดส่วนไหนก็แล้วแต่ของเราเนี่ยนะครับ คือมันจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเข้ามาในตัวคุณนะครับ ส่วนมาก จะเป็นเรื่องไม่ดี นะครับ เรื่องดีก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แต่จะเป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องที่ไม่ดีส่วนมากที่เข้ามา ก็คือจะมีคนเข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนนะครับ เข้ามาใส่ร้ายป้ายสีนะครับ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเดือดร้อนได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ หรือ จะ เดินทางไปไหน ให้คุณมีความระมัดระวังนะครับ ขอให้มีศีล มีสติ มีสมาธิ มีสามอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณก็จะนำสามอย่างเนี้ยนะครับ มาดำรงการใช้ชีวิตได้ ทำให้ไม่เกิดสิ่งที่ผมทำนายไปได้นะครับ ก็จะเกิดแต่เรื่องดีๆนะครับ เพราะว่าการทำนายนี้นะครับ การฝันในในลักษณะนี้จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ ควรตั้งอยู่บนในความไม่ประมาทและมีสติในทุกครั้งนะครับ ในทุกนาทีหรือว่าทุกวินาทีที่คุณใช้ชีวิตนะครับ รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับ ส่วนเลขนำโชคเลขมงคลนะครับ ก็ได้แก่เป็นเลขเจ็ด เลขสองนะครับนะเจ็ด สอง สอง เจ็ด รวยรวยเฮงเฮงทุกท่าน สวัสดีครับ กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถสนับสนุนสินค้าของเราได้ที่ Shopee และ Facebook เพียงเข้าไปใน Shopee หรือ Facebook พิมพ์คำว่า Image Baby Shop แล้วกดค้นหา คุณจะได้พบกับสินค้าแม่และเด็กมากมาย สินค้าคุณภาพราคาย่อมเยานะครับ ผมคัดสรรสินค้าทุกชิ้นนะครับ มาเพื่อลูกของผมนะครับ สโลแกนของร้านของเราคือ ลูกของคุณคือลูกของเรานะครับ สินค้าทุกชิ้นผมคัดเพื่อลูกโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้สินค้าที่คุณภาพและราคาย่อมเยานะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ Shopee หรือ Facebook นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ และสนุกกับการช้อปปิ้งนะครับ สวัสดีครับ